สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องลูกหมูจะมาแนะนำเพื่อนรักของน้องลูกหมู เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด Printer Barcode เป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่ต้องการพิมพ์บาร์โค้ดสำหรับสินค้าหรือเอกสารต่างๆ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด Printer Barcode เครื่องนี้พิมพ์ได้รวดเร็วมากเลยนะคะ ความละเอียดสูงถึง สองร้อยสาม ดี พี ไอ และยังพิมพ์ได้เร็วถึง เจ็ด นิ้วต่อวินาที เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด รองรับม้วนกระดาษได้ถึง สามร้อย เมตร และมีตัวเครื่องที่แข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด เครื่องนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ ใครๆก็สามารถใส่กระดาษและริบบอนได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนเห็นไหมคะ บาร์โค้ดคมชัดพิมพ์ไวเหมาะกับทุกธุรกิจเลยค่ะ ถ้าพี่ๆต้องการเครื่องพิมพ์ที่รวดเร็วใช้งานง่ายและทนทาน เครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด Printer Barcode คือคำตอบค่ะ ถ้าหากสนใจเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่เจ็ด Printer Barcode หรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์รุ่นนี้หรือมีรุ่นอื่นที่น่าสนใจ พี่ๆสามารถโทรศัพท์หรือแอดไลน์มาคุยกับน้องลูกหมูได้นะคะ วันนี้น้องลูกหมูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ